สวัสดีครับพบกับสุรุคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ปาติโท ชนะ3นัดรวด เฮ็ดอิหยังก็ดีไปเบิดมีแต่คน ชื่นมีแต่คนชมพี่น้องเอ้ย คักอีหลีเนาะ เหมือนวันเก่าๆกูรูสกายสปอร์ตที่แมนยูกำลังกลับสู่ทิศทางที่ถูกต้อง บักไดมันเคยด่าอโมริมมึงออกมาขอโทษเดี๋ยวนี้เด้อพี่น้องเอ้ยผมละคนหนึ่งเคยด่ากูขอโทษมึงนำเด้ออโมริมเอ้ยตอนนี้กูหูซึ่งแล้วสิลงโทษหยังกูก็ได้ พี่น้องเอ้ยกลิ่นอายยุคเก่าหวนคืนกูรูดังชี้ปีศาจแดงเจอทางสว่างแล้ว ชัยชนะ3นัดรวดเปลี่ยนนรกเป็นสวรรค์นะครับ กูได้อยู่บนสวรรค์แหละพี่น้องเอ้ยคือมีแห้งคักแต่ครับแนมอิหยังก็งามไปเบิดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศที่คุ้นเคยกำลังกลับมาสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดอลันสมิธอดีตดาวยิงระดับตำนานเชื่อมั่นว่าแมนยูภายใต้การกุมทีมของรูเบนอโมริม กำลังมุ่งหน้าสู่ทิศทางที่ถูกต้องแล้วหลังเครื่องจักรสีแดงเดินหน้าเก็บชัยชนะ3นัดรวดสุดสำคัญพลิกสถานการณ์จากวิกฤตสู่ความหวังที่เต็มเปี่ยมล้นอีกครั้งหนึ่ง จากฝันร้ายสู่ฟอร์มเทพ ใครจะเชื่อครับว่าทีมที่ถูกเคยวิจารณ์อย่างหนักในช่วงเปิดฤดูกาลจะสามารถระเบิดฟอร์มสุดยอด ด้วยการคว้าชัยชนะ3นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกในยุคของอโมริม เริ่มตั้งแต่การบุกไปดับซ่าลิเวอร์พูลถึงถิ่นแอนฟิลด์ตามมาด้วยการเปิดบันถล่มไบรตัน 4-2 ขาดมาไม่ขี่เสลวดมุนอีปี เสียงวิจารณ์ที่เคยดังสนั่นบัดนี้แปลงเปลี่ยนเป็นเสียงชื่นชม และความกดดันมหาศาลบนบ่าของกุนซือชาวโปรตุเกสก็เริ่มคลี่คลาย มึงอย่าสิกลับมาอีกเด้ออันไปให้มันหลอดเด้ออโมรินเอ่ย จิ๊กซอว์ที่ลงตัวอาวุธใหม่เปลี่ยนเกมอลันสมิธนะครับกูรูจากสกายสปอร์ตได้ชี้เป้าไปที่ปัจจัยสำคัญที่เข้ามาเปลี่ยนเกมนั่นคือการปรับตัวอันยอดเยี่ยมของเหล่าแข้งใหม่ โดยเฉพาะไบรอันเอ็มบีโมและมาตูกุนยาที่กลายเป็นคำตอบในแนวรุกได้อย่างไร้ที่ติ สัญญาณมันดีมากสมิธกล่าวอย่างมั่นใจเอ็มบูโมและกุนยาปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างสมบูรณ์แบบเมื่อคุณมีตัวปั้นเกมระดับโลกอย่างบูโน่ ฟ ร์นันส์และเมสันเมาท์คอยสนับสนุนอยู่ข้างหลังพวกเขากลายเป็นทีมที่มีเกมรุกอันตรายสุดๆตอนนี้มันมีความรู้สึกที่ดีมากเกิดขึ้นในโอลด์แทรฟฟอร์ดมันให้ความรู้สึกเหมือนวันเก่าๆกลับมาเลยในที่สุดทุกอย่างก็กำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้องเสียที บทพิสูจน์ถัดไปภารกิจล้างแค้นที่ซิตี้กล่าว สุดสัปดาห์นี้นะครับทัพปีศาจแดงมีภารกิจสำคัญรออยู่คือการบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งเป็นทีมที่เคยสร้างแผลใจให้กับพวกเขาด้วยการเอาชนะได้ทั้งเหย้าและเยือนเมื่อฤดูกาลที่แล้วนี่คือเกมล้างตาและเป็นบทพิสูจน์ของจริงว่าฟอร์มอันร้อนแรงนี้คือของจริงหรือไม่ แม้จะยังเร็วเกินไปที่จะพูดถึงการท้าชิงแชมป์แต่สำหรับแฟนบอลแมนยูนี่คือแสงสว่างปลายทางอุโมงค์ที่พวกเขารอคอยมานานและเป็นสัญญาณเตือนไปยังคู่แข่งทุกทีมว่าปีศาจแดงกำลังจะกลับมาแล้วนะฮะโอ้โห สุดยอดพี่น้องเอ้ยอโมริมเฮ็ดให้ เฮ้ย ไอ้หนุ่มนี่มันโคตรบอลเลย เผยคำพูดนอกกรอบอมริมถึงกุนญ่าก่อนระเบิดฟอร์มเก่ง ไอ้หนุ่มนี่มันโคตรบอลเปิดคำพูดลับหลังอมริมที่รู้ก่อนใครว่ากุนญ่าคือของจริง ในขณะที่แฟนบอลเพิ่งจะได้โห่ร้องยินดีกับประตูปลดล็อกสุดสวยของมาตูสกุนญ่า แต่เบื้องหลังแล้วครับรูเบน อมริมกุนซือของแมนยูได้มองเห็นเพชรเม็ดงาม ในตัวแข้งรายนี้มาตั้งแต่แรก ล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยคำสรรเสริญแบบนอกบทตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่น ที่ตอกย้ำว่านายใหญ่ชาวโปรตุเกสรู้ดีอยู่แก่ใจว่าเขากำลังมีโคตรบอลอยู่ในมือ ประตูเดียวที่เปลี่ยนความกดดันเป็นเสียงสรรเสริญ และจากการรอคอยมานานถึง 7 นัด ในที่สุดดาวยิงชาวบราซิเลียนเจ้าของค่าตัว 65 ล้านปอนด์ก็สามารถปลดโซ่ตรวนตะบันประตูแรกในสีเสื้อปีศาจแดงได้สำเร็จในเกมถล่มไบรตัน 4-2 ขาดไม่มาขี่ใส่ลวดลูกยิงไกลสุดคมกริบลูกนั้นไม่เพียงแต่ทำให้เจ้าตัวโล่งใจ แต่ยังเป็นการประกาศศักดาให้แฟนบอลได้เห็นถึงคุณภาพที่แท้จริงของเขา คำพูดนอกกรอบที่บ่งบอกทุกอย่าง ก่อนที่ประตูนี้จะเกิดขึ้นนะครับย้อนกลับไปในช่วงปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกา ฮาร์รี่โรบินสันนักข่าววงในได้เปิดเผยเรื่องราวสุด exclusive ว่าทีมงานได้เข้าไปถามรูเบน อมริมแบบเป็นกันเองถึงการปรับตัวของกุนญ่า โรบินสันเล่าว่าอมริมถึงกับหัวเราะก่อนจะหลุดคำพูดที่แม้จะไม่สามารถตีพิมพ์แบบเป๊ะๆได้แต่คำ สำคัญที่หลุดออกมาจากปากของเขาคือคำว่าเบลเลอร์โคตรบอลโคตรนักบอล ซึ่งเป็นคำแสลงที่ใช้ยกย่องนักเตะที่มีพรสวรรค์และทักษะในระดับสูงสุดเท่านั้นนี่คือเครื่องยืนยันว่าอมริมมองทะลุเห็นศักยภาพของกุนญ่าตั้งแต่ยังไม่เปิดฤดูกาล ไม่ใช่แค่ประตูนะครับแต่คือความรับผิดชอบ และจบเกมล่าสุดนะครับอมริมได้ตอกย้ำความเชื่อมั่นของเขาอีกครั้งโดยชื่นชมกุนญ่ามากกว่าแค่การทำประตู คุณรู้สึกได้และทุกคนก็รู้สึกได้เขายิ่งมั่นใจมากขึ้นเมื่อเกมมันยากขึ้นเขาต้องการแบกรับความรับผิดชอบอมริมกล่าว ผมชอบวิธีการเล่นเกมรับของเขาในวันนี้มากและเวลาที่เขาได้บอลเขาก็ไม่ใช่ปัญหาของผมเลยผมไม่มีอะไรต้องกังวลเวลามาเตอุสมีบอลอยู่ที่กับตัว คำพูดเหล่านี้แสดงเห็นว่าในสายตาของอมริมนะครับคุณค่าของกุนญ่าไม่ได้วัดกันที่จำนวนประตูแต่คือทัศนคติต่างหากการเล่นเพื่อทีมและความกล้าที่จะแบกรับความกดดันในสนามซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เขามองเห็นมาตลอดก่อนที่แฟนบอลทั้งโลกจะได้ประจักษ์ด้วยสายตาของตัวเองนะฮะ โอ้ มึงไวบักหัวล้านเท่นหากมึงซื้อโตแนวใดไปซื้อบักอันโทนี่โอ้ยกูก็อยากกระทืบแมงอีหลีซื้อกันตั้งแพง85ล้านปอนด์มาสั่นโอ้เตะคือขี่กูนี่บักอันโทนี่นั่นแถมยังแต่สางเรื่องอีกมึงอมริมซื้อนี่โอ้ย ซื้อคุณย่า65ล้านปอนด์ถึกแถมซื้อมาละเล่นได้เลยมึงไว้ซื้อมาแล้วบูมแฮมตันที่ตกสั้นแล้วมึงเห็นอยู่บ่โอ้ยของดีคัก อัมมูริมเอ้ยจะแม่นเจ้าเก่งจะแม่นเจ้าอันสุดยอดได้ลูกหลาเอ้ยบักหัวล้านเทนหากมึงมามึงไว้เฮ็ดอันแม่นอยู่มุนอีปีเบิดต่อไปเนี่ยแหละยุคอัมมูริมสุดยอดมึงไว้มาเรียนรู้จากเขาเดี๋ยวนี้ เดจาวูคาซิเมโรถอดบทเรียนวารานพลิกนรกจากแข้งส่วนเกินสู่บัลลังก์หัวใจปีศาจแดง ใครกล้ากาชื่อเขาออกคาซิเมโรนะครับกองกลางจอมเก๋าจากบราซิเลียนตอกหน้าทุกคำวิจารณ์ด้วยการ comeback สุดยิ่งใหญ่จากนักเตะที่เกือบถูกโละทิ้งเมื่อต้นปีสู่การกลับมาเป็นหัวใจในแดนกลางที่แมนยูขาดไปไม่ได้นะครับ นี่คือเรื่องราวเดจาวูที่ถอดแบบมาจากอดีตคู่หู ราฟาเอล วารานไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ จากจุดต่ำสุดสู่คีย์แมนแห่งชัยชนะ ต้นปี 2024 นะครับคือฝันร้ายของคาซิเมโร่ ฟอร์มตกต่ำจนน่าใจหายโดยเฉพาะเกมบุกพ่ายคริสตัลพาเลซ 4-0 มุนอีปีที่กลายเป็นตาบาปจนถูก drop จากนัดชิงเอฟเอคัพและดูเหมือนว่าอนาคตในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดของเขาได้จบสิ้นลงไปแล้ว แต่ด้วยดีเอแชมเปี้ยนนะครับเขากลับมาสู้และพิสูจน์ให้เห็นว่าปีศาจแดงจะเป็นอย่างไรเมื่อไม่มีเขา สถิติฟ้องชัดเจนว่า2เกมในฤดูกาลนี้ที่ทีมเสีย3ประตูล้วนเป็นเกมที่ไร้เงาของมิดฟิลด์รายนี้ในสนาม การกลับมาของเขาไม่เพียงแต่ช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะ3นัดรวดแต่ยังเป็นการประกาศสัญญาว่าเขาคือตัวรับที่ดีที่สุดของทีมชนะทายาทอย่างมานูอุกเตกลับไปนั่งสำรองตามเดิมโอ้ยมึงสิเอาไปเพียบหยังกับบักอูกเตที่บักเท่นหากซื้อมาบักบ่หาสิแตกแดกหา ถอดรอยเท้าวารานบทพิสูจน์ของนักสู้เรื่องราวของคาซิเมโร่ช่างคล้ายกับราฟาเอลวารานที่เคยถูกรับเป็นตัวสำรองอย่างไม่เย่ แต่ก็กัดฟันสู้จนกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงและปิดฉากอาชีพกับสโมสรอย่างยิ่งใหญ่ด้วยฟอร์มระดับ masterpiece ในนัดชิงเอฟเอคัพที่หยุดเออร์ลิง บลาวฮาแลนด์จนคว้าแชมป์ได้อย่างสมศักดิ์ศรี วันนี้คาซิเมโร่นะครับกำลังเดินตามรอยเท้าเพื่อนเก่าคนนั้นพิสูจน์ให้เห็นว่าจิตใจที่ไม่ยอมแพ้คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด สื่อสเปนยังต้องสู่หกการ comeback ครั้งนี้นะครับมันดังกระหึ่มไปถึงสเปน สื่อชื่อดังอย่างเอสตาดิโอนเดปอร์ติโว ยกย่องว่าคาซิเมโร่ในวัย 33 ปี ได้พิสูจน์แล้วว่าไฟในตัวของเขายังลุกโชนเขาใช้การทำงานหนักและคาแรคเตอร์อันเป็นเอกลักษณ์กลับมาคว้าหัวใจของผู้จัดการทีมเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอลได้อีกครั้ง ขณะที่อาร์ตเสริมว่าตำแหน่งของเขากลับมาอยู่บนสนามหญ้าอย่างเต็มภาคภูมิ นี่คือการกลับมาที่สมบูรณ์แบบไม่ใช่แค่เพื่อสโมสร แต่ยังเพื่อขวัญและกำลังใจก่อนที่เขาจะนำทีมชาติบราซิลในฐานะกัปตันทีมลุยศึกฟุตบอลโลก 2026 บทพิสูจน์ครั้งนี้ของคาซิเมโร่คือข้อความที่ส่งตรงถึงทุกคนว่าอย่าเพิ่งรีบตัดแชมเปี้ยนตัวจริงออกไป สุดยอดกลับมาได้เสยโอ้ยกูด่ามึงไปหลายคาซิเมโร่กูขอโทษกูคิดว่ามึงเฒ่าแล้วบ่มีอันแห้งแลนไล่บอล มึงเก่งกว่าอูกาเตละตอนนี้กูขาดมึงไปว่าได้ สุดยอดนี่แหละของจริง นี่แหละคือคลาสฟอสเตอร์ชี้จังหวะอัจฉริยะของเซนเนเบนที่แฟนบอลผีแดงอาจไม่ได้สังเกต ไม่ใช่แค่การเซฟนะครับแต่คือเหลี่ยมบอลระดับโลกเบนฟอสเตอร์อดีตนายทวารจอมเก๋าออกโรงชี้ชัดถึงจังหวะสำคัญที่พิสูจน์ให้เห็นถึงคลาสที่แท้จริงของเซนเนเลเมน ในเกมกับไบรตันซึ่งเป็นช็อตเด็ดที่แสดงเห็นถึงความเฉลียวฉลาดเฉพาะตัวที่มากกว่าแค่ ปฏิกิริยาป้องกันประตู ผู้มาโปรดคนใหม่แห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดเซนเนเลเมนนะครับไม่ใช่แค่นายทวารคนใหม่แต่เขาคือสัญลักษณ์แห่งความนิ่ง ที่แผ่ซ่านไปทั่วถึงทีมแมนยู ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญที่สถิติชนะ3นัดรวดของทีมเริ่มต้นขึ้นพร้อมกับการประเดิมสนามของเขาพอดิบพอดีความมั่นใจที่เขามอบให้กับแนวรับนั่นคือสิ่งที่แฟนบอลโหยหามานานนะครับ กูเห็นอันยุคบายินีกับองเดโอนานากูละเสียวอยู่ว่าสันเตรียมเสียประตูได้ทุกวินาทีเพราะเสน่ห์เล่มเม่นมากกูนอนอันสบายใจกินอันป๊อปคอร์นเมืองบอลมีแห้ง ท่ามกลางฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเบนฟอสเตอร์ก็ได้เจาะลึกลงไปในจังหวะ underrated ที่หลายคนอาจมองข้าม ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าแมนยูได้ผู้รักษาประตูที่มีมากกว่าแค่การเซฟ วินาทีความเหนือชั้นฟอสเตอร์ยกนิ้วให้ ในขณะที่หลายคนอาจวิจารณ์ลูกฟรีคิกที่เสียให้กับแดนนี่เวลเบกฟอสเตอร์กลับมองไปอีกหนึ่งจังหวะสำคัญที่แสดงให้ถึงคุณภาพที่แท้จริง มันเป็นลูกครอสสุดอันตรายที่พุ่งผ่านทุกคนข้ามมาฟอสเตอร์เล่าผ่านช่อง YouTube Channel ของเขา เลเมนเห็นบอลช้ามากแต่ยังพุ่งปัดปลายนิ้วออกไปได้ทันนั่นคือปฏิกิริยาที่ยอดเยี่ยมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือสิ่งที่แยกผู้เล่นระดับท็อปออกจากคนธรรมดา แทนที่จะแสดงอาการดีใจแต่เขากลับตีหน้าเฉยและบอกผู้ตัดสินทันทีว่าเขาไม่ได้โดนบอลทำให้ทีมได้ลูกตั้งเตะจากประตูแทนที่จะเสียลูกเตะมุมนี่คือความฉลาดและเหลี่ยมบอลที่หาได้ยากมันไม่ใช่แค่การเซฟแต่คือการช่วงชิงความได้เปรียบให้กับทีมในเสี้ยววินาที เครดิตที่ล้นเหลือในธนาคารใจแฟนบอลฟอสเตอร์เชื่อว่าการที่แฟนบอลได้ผ่านประสบการณ์กับอัลไตไบเนดีและองเดโอนาน่ามาก่อนคือความชาญฉลาดของกุนซือรูเบน อโมริม เพราะมันทำให้การมาถึงของเซนเนเลเมนเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ปลายทางอุโมงค์แฟนบอลพร้อมใจกันส่งเสียงเชียร์ในทุกจังหวะไม่ว่าจะเป็นการเล่นง่ายๆหรือช็อตมหัศจรรย์ สิ่งนี้ได้สร้างเครดิตในธนาคารใจให้กับเลมเมนส์อย่างมหาศาลและนั่นหมายความว่าแม้วันที่เขาทำพลาดซึ่งต้องเกิดขึ้นแน่นอนแฟนบอลก็จะพร้อมให้อภัยและสนับสนุนต่อไปเพราะพวกเขารู้เลยว่าได้พบคนที่ใช่ผู้ที่จะเป็นอนาคตที่ใหญ่ของสโมสรอย่างแท้จริง สุดยอดพี่น้องบักบาเย็นดีกับโอนานาบ่ต้องมาเด้อเล่มเม่นเนี่ยของจริงครับสุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกูเห็นแล้วกูก็ อยากหอมแก้มดากมึงเด้บักเล่มเม่นเดี๋ยวมันมึงเล่นดีนิ่งครับพี่น้องเอ้ยอายุกันหน่อยอีหลีครับ อีหยังอีกมึงยังบ่แล้วอยู่บอกเขาจนไปทำมาหากินหาเสแตกแดกหาอย่างอื่นล่ะโอ้ย ข่าวแกเอามาให้กูอ่านแต่บักแรดฟอร์ดกูขี้เดียดมันกูบ่อยากอ่าน ชัดเจนแรดฟอร์ดเผยชื่อกุนซือแมนยูที่ตนชอบร่วมงานด้วยมากที่สุด ก็สร้างหัวมึงตัวมึงมักไผกะมักมึงสิมาเว้าให้หยัง มาคัสแรดฟอร์ดกองหน้าชาวอังกฤษในวัย27 ปี ที่ปัจจุบันถูกแมนยูปล่อยให้กับบาร์เซโลนายืมตัวไปใช้งานเผยว่าตอนที่เขาอยู่กับปีศาจแดงเขาชอบลงเล่นภายใต้การคุมทีมของโอเลกุนาโซชามากที่สุด แรดฟอร์ดกล่าวว่าโอเล่เป็นคนที่ยอดเยี่ยมผมชอบที่ได้เล่นภายใต้การคุมทีมของเขาผมสามารถพูดแทนนักเตะหลายคนที่แมนยูได้ว่าเราสนุกกับการได้เล่นให้กับเขา เราเล่นฟุตบอลได้ดีภายใต้การคุมทีมของโอเล่มันเป็นช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จอย่างมากสำหรับผมโดยส่วนตัวเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและผมไม่มีคำใดที่จะพูดไม่ดีเกี่ยวกับเขาเลย สำหรับแรดฟอร์ดโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมยิงไป 22 ประตูจาก 40 เกมในฤดูกาล 2009 ถึง 2020 ภายใต้การคุมทีมของโอเลกุนาโซชา ปัจจุบันนะครับ แรดฟอร์ดยิงกับบาร์ซ่าไปแล้ว 5 หน่วยกับอีก 5 แอสซิสต์ช่วยให้ทีมรั้งอันดับที่ 2 ในศึกลาลิกาสเปนและอันดับ 9 ในรอบลีกเฟสของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนี้นะครับโซชาคุมทีมแมนยูในระหว่างปี 2018 ถึง 2021 เริ่มต้นด้วยการคุมทีมชั่วคราวก่อนได้เซ็นสัญญาแบบถาวรเคยพาทีมเข้ารอบรองชนะเลิศศึกยูฟ่ายูโรปาลีกแต่สุดท้ายชุดแชมป์หลังจากแพ้กับ เบียเรียลไปอย่างน่าเสียดายนะครับ มักโอเล่แล้วมันให้มึงลงเกือบทุกนัดเนาะ มึงเป็นตัวหลักไว้ตอนนั้นมึงอันเลี้ยงอยู่ผู้เดียวอยู่บ่เล่นเป็นทีมก็มากเลยเว้ย มาแต่ใส่อีกมาอีหยังอีกยังบ่แล้วบ่ทวงบ่โอ้ยเขาจนไปดาวอังคารล่ะพี่น้องเอ้ยเอามาให้กูอ่านอีกล่ะ กระทบชิงแมนยูการ์นาโชเผยเหตุผลเด็ดเลือกซบเซียนซีหลังคุยมาเลสกา ยันสาเหตุสำคัญโอ้ยไปจนหอดอันเขาด่าแฟนเชลซีเขาด่ามึงเบิดแล้วมึงเอาไม่กูผากอยู่เนาะอเลนโดการ์นาโชเปิดใจครั้งแรกหลังย้ายจากแมนยูมาเชลซีย้ำเหตุผลสำคัญคือความเชื่อมั่นในสไตล์การทำทีมของเอนโซมาเรสกาช่วยพัฒนาฝีเท้าและอนาคตในพรีเมียร์ลีก ยกย่อกันไปย่อดักดมกันไป กูสิถามึงอเลนโดการ์นาโชนะครับยันสาเหตุสำคัญที่ย้ายจากแมนยูมาเล่นกับเชลซีเพราะมั่นใจว่าจะช่วยพัฒนาการเล่นของตัวเองได้หลังได้คุยกับเอนโซมาเรสกาอเลนโดการ์นาโชปีกทีมชาติอาร์เจนตินาเปิดเผยเหตุผลสำคัญที่อำลาแมนยูมาอยู่กับเชลซีในฤดูกาลนี้ว่าเป็นเพราะเชื่อว่าจะช่วยให้ตนเองยกระดับฝีเท้าได้มากขึ้นเมื่อมาค้าแข่งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ การ์นาโชให้สัมภาษณ์ผ่านทางสปอร์ตอินโซเต็ดถึงสาเหตุที่เลือกย้ายมาเล่นกับเชลซีว่าแน่นอนฤดูกาลสุดท้ายของผมที่แมนยูกับผู้จัดการทีมคนใหม่มันมีการเปลี่ยนแปลงมากมายในสถานการณ์ที่สโมสรและมันก็ยังยากลำบากอยู่ดี ผมยังได้ลงเล่นหลายเกมเมื่อฤดูกาลที่แล้วส่วนใหญ่ก็ลงเล่นเป็นตัวจริงบ้างบางครั้งก็เป็นตัวสำรองบ้าง อย่างไรก็ตามเมื่อผมได้คุยกับสโมสรแห่งนี้นั่นคือเชลซีกับผู้จัดการทีมคนนี้นั่นคือเอนโซมาริสกา สิ่งสำคัญคือสไตล์การเล่นของเราตอนนี้ด้วย เขาอธิบายหลายอย่างกับผมทางวิดีโอคอลดังนั้นผมจึงคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับผมและเป็นโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองในฐานะนักเตะในทีมอย่างเชลซีการ์นาโชที่เพิ่งทำประตูแรกกับสิงห์บลูเกมเปิดบ้านแพ้กับซันเดอร์แลนด์ 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมากล่าวทิ้งท้ายนะฮะ กูก็ขอให้มึงโศกดีนะบักโซเอ้ยจังไหนก็ตามพวกกูกำลังมีความสุขเว้ยมึงเห็นอยู่บ่ นี่คือสงครามแมนยูนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 29 ตุลาคมนะครับ